สิบห้า ครับ ข้อนี้ครับบอกว่าที่ความดันและอุณหภูมิหนึ่งเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ครับคาร์บอนไดออกไซด์นะจะมีความหนาแน่นครับเท่ากับ หกจุดหก แล้วก็ถามเขาว่าที่ความดันและอุณหภูมิเดียวกันนี้เนี่ยอาร์กอนจะมีความหนาแน่นเท่ากับเท่าไหร่ครับถามหาความหนาแน่นของอาร์กอนนะครับไอตัวความหนาแน่นเนี่ยครับความหนาแน่นเนี่ย สูตรของมันครับก็คือ D เท่ากับ M ส่วน V นะความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรนะครับทีนี้สำหรับข้อนี้ครับถ้าเรานึกสูตรไม่ออกเนี่ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊สนะครับแล้วเรายังนึกสูตรไม่ออกว่าจะใช้สูตรไหนดีนะให้ขึ้นสูตรครับเป็นสูตรแก๊สอุดมคติ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ไว้ก่อนได้เลยครับแล้วตัวแปรไหนเนี่ยที่มันคงที่เราค่อยตัดออกทีหลังก็ได้นะถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับเริ่มต้นจากสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ก่อนก็ได้ครับสูตรนี้เนี่ยจะครอบคลุมได้ทั้งหมดนะโอเคนะครับ เราก็ลองดูครับตรงนี้จะเห็นว่าเราจะแปลงนะครับเอาตัวแปรความหนาแน่นเนี่ยใส่เข้ามายังไงดีครับ ความหนาแน่นมีตัวแปรมวลกับปริมาตรอยู่ครับจากสูตรนี้เนี่ยมันมีตัวแปรปริมาตรอยู่แต่ว่าไม่มีตัวแปรมวลใช่ไหมจะแปลงยังไงครับให้ตัวแปรมวลเนี่ยมาอยู่ในสูตรนี้ครับอันนี้ครับตัวแปรมวลเนี่ยจะให้มาอยู่ในสูตรนี้ยังไง สูตรนี้จะเห็นครับว่ามันมีตัวแปรโมลอยู่ครับ n เล็กตรงนี้นะครับคือโมลนะอันนี้คือโมลนะครับโมลเนี่ยครับเท่ากับมวลหารด้วยมวลโมเลกุลนะครับหรือว่ามวลอะตอมนะ โอเคไหมครับดังนั้นเราลองแปลงครับไอตัว n เล็กตรงนี้เนี่ยเป็นมวลหารด้วยมวลอะตอมอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเคนะเสร็จแล้วก็เราลองครับเอาตัว v ตรงนี้เนี่ยไปไว้หารครับไปหารตัวแปร m แทนครับ โอเคครับย้ายตัว v มานะเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถแปลงครับให้กลายเป็นตัวแปรความหนาแน่นเป็น d ได้นะครับอันนี้ก็เลยสามารถแปลงเป็น d ได้ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสามารถเอาตัวแปรความหนาแน่นเนี่ยเข้ามาใส่ในสูตรนี้ได้แล้วนะอันนี้ก็เป็นการแปลงสูตรพื้นฐานทั่วไปนะครับจากหลักการพื้นฐานทั่วไปนะ ในเมื่อได้มาแล้วนะครับว่าตัวแปร d เนี่ยอยู่ในสมการนี้ยังไงนะ เรามาดูครับอย่างที่บอกไปว่าข้อนี้เนี่ยพี่เริ่มต้นด้วย พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ใช่ไหมเสร็จแล้วเราค่อยตัดตัวแปรที่มันคงที่ออกไปครับเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างคาร์บอนไดออกไซด์กับอาร์กอนครับข้อนี้นะให้คาร์บอนไดออกไซด์มาครับให้ความหนาแน่นคาร์บอนไดออกไซด์มาแล้วถามหาความหนาแน่นของอาร์กอนแต่ว่าสิ่งที่มันคงที่เนี่ยครับก็คือเรื่องของความดันและอุณหภูมิครับตอนที่วัดความดันของอาร์กอนเนี่ยวัดที่ความดันแล้วก็อุณหภูมิเดียวกันจริงไหมดังนั้นครับค่าของความดันแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยถือว่าคงที่นะครับความดันกับอุณหภูมิที่คงที่นะตัวแปร R ก็คงที่อยู่แล้วครับตัวแปร D คือตัวที่ถามหาครับส่วนตัวแปรตรงนี้ครับตัว M ตรงนี้เนี่ยมันคือมวลอะตอมหรือว่ามวลโมเลกุลนะครับก็จะแตกต่างนะครับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีมวลโมเลกุลเท่ากับ สี่สิบสี่ ใช่ไหมส่วนอาร์กอนครับมวลอะตอมของอาร์กอนจะเท่ากับ สี่สิบ นะครับ โอเคนะจะเห็นว่าตัวแปรตรงนี้ครับมันแตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราลองจัดรูปสมการใหม่ครับจัดรูปสมการใหม่นะพี่เอามวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลเนี่ยย้ายมาไว้ตรงนี้แทนครับย้ายมาฝั่งนี้นะ แล้วก็ตัวแปรความดันครับพี่ย้ายมาหารตรงนี้ R กับ T นะครับเป็นตัวเศษใช่ไหม แล้วก็ตัวแปร D ครับ ตรงก้อนเนี่ยครับก้อนนี้เนี่ย จะถือว่าเป็นค่าคงที่ได้ครับเพราะว่าทั้งอุณหภูมิแล้วก็ความดันเนี่ยเขาวัดที่ค่าเดียวกันนะครับก็จัดว่าเป็นค่าคงที่นะ R ก็เป็นค่าคงที่อยู่แล้วครับตรงส่วนนี้ครับมีค่าคงที่นะครับทั้งตอนที่เราวัดของอาร์กอนแล้วก็วัดของคาร์บอนไดออกไซด์นะค่าตรงนี้มันมันจะเหมือนกันครับก็เลยเรียกว่าเป็นค่าคงที่ได้ เราก็เลยสรุปได้นะครับว่า มวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลเนี่ยมันจะแปรผันตรงครับกับความหนาแน่นได้ครับสำหรับการทดลองนี้นะ โอเคนะครับเราได้แล้วครับว่ามวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลเนี่ยแปรผันตรงกับความหนาแน่นก็เลยสามารถตั้งสมการอย่างนี้ขึ้นมาได้ครับตั้งสมการว่าความหนาแน่นของอาร์กอน ส่วนด้วยมวลอะตอมของอาร์กอนครับ จะเท่ากับความหนาแน่นของคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนด้วยมวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ครับ โอเคนะครับสัดส่วนตรงนี้ก็มาจากการบัญญัติตัวอย่างทั่วไปนะครับแต่เขียนอย่างนี้เนี่ยจะได้สามารถแทนค่าตัวเลขแล้วก็คิดเลขได้ง่ายนะ โอเคครับตัวอื่นนะครับนอกจากความหนาแน่นอาร์กอนเนี่ยเขาบอกมาหมดแล้วครับความหนาแน่นคาร์บอนไดออกไซด์ครับคือ หกจุดหก ครับ มวลโมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์ครับก็จะได้ สี่สิบสี่ อาร์กอนนะครับมวลอะตอม สี่สิบ ครับ เราก็สามารถคำนวณนะครับหาความหนาแน่นอาร์กอนออกมาได้เลยครับคิดเลขนะครับจะได้เท่ากับ หก ครับ โอเคนะอันนี้ก็เป็นคำตอบเลยครับตอบข้อ สี่ ครับ จะเห็นนะครับว่าข้อนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับโดยการลองแปลงสูตรครับใส่ตัวแปรที่เราต้องการเนี่ยแปลงให้มันเกิดขึ้นภายในสมการก่อนนะแล้วก็มาดูลักษณะของมันครับว่าตัวแปรสองตัวที่เราต้องการเปรียบเทียบกันนะครับมันแปรผันตรงกันหรือว่าแปรผกผันกันครับก็จะได้ว่าแปรผันตรงกันก็เลยตั้งสมการแบบนี้ออกมาได้นะพอตั้งสมการอย่างนี้ได้ครับก็แทนค่าตัวเลขแล้วก็คิดตัวแปรที่ติดอยู่ได้ง่ายๆเลยครับโอเคนะครับอันนี้ก็ตอบข้อสี่นะสิบหกครับมีลูกโป่งสองใบครับบรรจุแก๊สนะโดยที่บรรจุในปริมาตรหกลิตรเท่ากันครับแก๊สที่บรรจุเนี่ยเป็นแก๊สต่างชนิดกันครับใบที่หนึ่งบรรจุแก๊สไฮโดรเจนใบที่สองครับบรรจุเป็นแก๊ส X นะครับเดี๋ยวเราต้องหานะครับว่าแก๊ส X นี้เนี่ยมันคือแก๊สอะไรนะเขาบอกว่าเมื่อเก็บลูกโป่งทั้งสองครับไว้ภายใต้สภาวะเดียวกันเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับทิ้งไว้เจ็ดวันเท่ากันเพราะว่าลูกโป่งใบที่หนึ่งเนี่ยขนาดเหลือสองลิตรส่วนใบที่สองครับขนาดเหลือห้าลิตรครับตรงนี้บอกอะไรเราครับบอกว่าอัตราในการแพร่ของแก๊สเนี่ยออกจากลูกโป่งนะครับมันไม่เท่ากันครับอัตราในการแพร่ของแก๊สนะครับตัว R ตรงนี้นะคืออัตราการแพร่ของแก๊สครับโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะวัดนะครับโดยการวัดจากระยะทางครับระยะทาง ที่แก๊สเคลื่อนที่ได้นะครับต่ออะไรครับต่อเวลาครับ โอเคไหมอัตราการเคลื่อนที่ของแก๊สเนี่ยอาจจะวัดนะครับจากระยะทางที่แก๊สเคลื่อนที่ได้เนี่ยต่อเวลาครับแต่อย่างข้อนี้ครับเราจะวัดครับด้วยการที่วัดจากนะครับ ปริมาตรครับปริมาตร ที่แพร่ออก ปริมาตรที่แพร่ออกจากภาชนะนะครับ ต่อเวลาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ มันก็คือการเคลื่อนที่ออกนะครับจากภาชนะนะ ถ้าเกิดว่าแก๊สเนี่ยครับมันแพร่ได้รวดเร็วเนี่ยมันก็สามารถออกจากภาชนะได้เป็นจำนวนมากครับภายในเวลาแค่แป๊บเดียวนะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่สามารถบอกถึงอัตราการแพร่ของแก๊สได้ครับ แก๊สที่สามารถแพร่ออกได้รวดเร็วเนี่ยก็แสดงว่าอัตราการแพร่ของแก๊สมันสูงครับ อย่างข้อนี้ครับภาชนะเนี่ยก็คือลูกโป่งครับ ภาชนะคือลูกโป่งนะ แก๊สเนี่ยครับที่แพร่ออกจากลูกโป่งได้มากกว่าเนี่ยก็แสดงว่าอัตราการแพร่ของมันสูงกว่าครับโอเคไหมอย่างนี้ก็เปรียบเทียบง่ายๆครับ จะเห็นว่าลูกโป่งที่หนึ่งที่บรรจุไฮโดรเจนเนี่ยครับมันมีขนาดเหลือแค่สองลิตรนะครับ ส่วนใบที่สองนะครับใบที่สองที่บรรจุแก๊ส X เนี่ยมันยังเหลืออยู่ถึงห้าลิตรนะครับ แสดงว่าตัวไหนครับแพร่ออกไปได้เยอะกว่ากันครับ ลูกโป่งใบที่หนึ่งครับที่บรรจุแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยจะถือว่ามีอัตราการแพร่สูงกว่านะครับ เพราะว่าเวลาผ่านไปเท่ากันเจ็ดวันครับ แต่ปริมาณที่แพร่ออกไปเนี่ยมันแพร่ออกไปได้เยอะกว่านะครับ สังเกตจากการที่แก๊สที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันเหลืออยู่ภายในลูกโป่งน้อยกว่านะ แสดงว่ามีการแพร่ออกไปเนี่ยมากกว่าใบที่สองครับเห็นไหมอันนี้ก็สามารถเปรียบเทียบได้ง่ายครับ แต่ข้อนี้เขาต้องการให้ระบุครับว่าใบที่สองเนี่ยมันคือแก๊สอะไรนะครับ ไม่ได้ถามว่าใบไหนมีอัตราการแพร่สูงกว่านะโอเคครับ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ตรงนี้ครับ เรื่องของอัตราการแพร่เนี่ยครับ อัตราการแพร่เนี่ยมันจะเป็นการแปรผกผันนะครับ กับเศษหนึ่งส่วนรากที่สองครับ ของค่ามวลอะตอมหรือว่ามวลโมเลกุลของแก๊สครับโอเคนะ อย่าลืมนะครับ เป็นรากที่สองนะครับ ไม่ใช่ค่ามวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลเฉยๆนะ ต้องเป็นค่ารากที่สองด้วยครับ ตรงนี้ก็เลยสามารถตั้งสมการได้ครับว่า รากที่สองครับ ของมวลอะตอมครับ หรือว่ามวลโมเลกุลเนี่ยของแก๊ส X นะครับ ส่วนด้วยรากที่สองของมวลโมเลกุลแก๊สไฮโดรเจนครับ จะเท่ากับอัตราการแพร่ของแก๊สไฮโดรเจนครับ มันแปรผกผันกันนะครับ เราก็เลยเอาอัตราการแพร่ของแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยเป็นตัวเศษนะเห็นไหมมันแปรผกผันกันครับ ส่วนด้วยอัตราการแพร่ของแก๊ส X ครับโอเคนะครับ จากการที่มันแปรผกผันกันเนี่ย ก็เลยสามารถตั้งสมการได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็สามารถดูได้เลยครับ เรื่องของอัตราการแพร่เนี่ยครับ อัตราการแพร่เนี่ยพี่บอกไปแล้วว่า เราสามารถคิดได้จากปริมาตรที่แพร่ออกจากภาชนะส่วนด้วยเวลาใช่ไหมแต่ทีนี้เวลาเนี่ยครับมันเจ็ดวันเท่ากันครับ ดังนั้นเราเขียนนะครับเฉพาะปริมาตรที่แพร่ออกจากภาชนะเนี่ยของแก๊สแต่ละชนิดได้เลยครับ อย่างข้อนี้ครับไฮโดรเจนเนี่ยครับตอนแรกมีเท่าไหร่ครับ ตอนแรกนะครับมีเท่ากันก็คือหกลิตรใช่ไหมตอนแรกมีเท่ากันหกลิตรนะ ก็เป็นหกครับ ลบด้วยตอนหลังครับ หลังจากผ่านไปเจ็ดวันแล้วเนี่ยเหลือแค่สองลิตรครับ ก็คือปริมาตรที่เหลืออยู่นะ เอาตอนแรกลบตอนที่เหลืออยู่นะครับ ส่วนด้วยครับ ของแก๊ส X ครับ แก๊ส X เนี่ยในลูกโป่งใบที่สองนะ ตอนแรกก็มีหกเท่ากันครับ ตอนหลังครับเหลือห้าลิตร โอเคนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไป เจ็ด วันเท่ากันครับ พี่ก็เลยเขียนเฉพาะปริมาตรนะครับของแก๊สที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะ ส่วนตัวเวลาเนี่ยมันก็ตัดกันได้อยู่ดีนะครับ โอเคครับ ก็จะได้ว่า rate ตรงนี้ครับของไฮโดรเจนเนี่ยมันจะเท่ากับ สี่ ครับ ส่วน x ครับ x เนี่ย rate ในการแพร่นะครับจะเท่ากับ หนึ่ง ครับ แล้วตรงนี้ครับข้อมูลที่เราได้มาอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือมวลโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนครับมันก็เท่ากับสองนะโอเคครับ จากตรงนี้สามารถคิดเลขได้เลยครับ ติดแค่ตัวแปรเดียวแล้วก็คือ ค่าของมวลโมเลกุลหรือว่ามวลอะตอมของแก๊ส x ใช่ไหมคิดเลขออกมาครับ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบสอง ครับ อันนี้นะได้ สามสิบสอง ครับ ในเมื่อได้ สามสิบสอง มันจะตรงกับแก๊สไหนครับใน choice แก๊สที่มวลโมเลกุลเท่ากับ สามสิบสอง ก็คือแก๊สออกซิเจนนะครับ อันนี้ครับได้ สามสิบสอง ก็ตอบข้อ สาม นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตรงไปตรงมาครับ ถ้าเกิดเราแปลความหมายนะครับ เรื่องของอัตราการแพร่เนี่ยว่ามันคือปริมาตรที่แพร่ออกจากภาชนะต่อเวลานะครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ย ก็สามารถคิดตรงนี้ออกมาได้ง่ายๆแล้วครับ โอเคนะ ก็ตอบข้อ สาม ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ แพท สอง นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับ ภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem หนึ่งสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ